สาวงามพิจิตรน่าพิศชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทอง ลองมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยากจะยอดมิตร อยากฝากชีวิต อยากคิดหมายปอง ผิวเรืองเลืองผ่องดังทองมาเจือ งานวัดแข่งเรือ ท่าหลวงมันดวง มาตอง น้องยืนดูเรือ อยู่เหนือตลิ่งริมคลอง แอบรักชมตรูแอบดูแอบมอง ไอ้หนุ่มขนองตามชิดติดคลอ งานวัดท่าหลวง บวงสรวง พ่อเพชร แลงหน้านาเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุน บนบานพึ่งบุญหลวงพ่อ ขายข้าวในนาเก็บหาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง สาวงามพิจิตรอดีตชาละวัน เธอลูกใครกัน เล่าจะแม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติ ทายาทตะเภาทอง อยากเป็นตะเข้ ว่ายเร่ขาบน้อง พากลับวังทองเคล้าครอง แนบนอน